ลมหนาวช่างร้าวราน ทรมานดวงใจฉัน อยู่ไม่รู้
เปลี่ยนบรรยากาศมาจัดคอนเสิร์ตสารพันลั่นทุ่งบางเขนกันแบบ outdoor เลยนะคะคุณผู้ชม แถมมีพระจันทร์เต็มดวงของตัวเองแบบนี้ด้วย ก็ต้องไม่พลาดละค่ะ เราชวนศิลปินแห่งชาติคุณแม่ผ่องศรีวรนุชมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงเลยหน้าปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ ก็เลยเลือกเพลงเข้ากับบรรยากาศมาให้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลมเหมันหนาวแล้วพี่จ๋ากลับบ้านเรานะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นความตั้งใจของคุณแม่ผ่องศรีเองด้วยที่เลือกมาเพราะแทบไม่ได้ร้องเพลงเหล่านี้เลย มันนานถึง สามสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ ทั้งๆที่ในอดีตต้องร้องในช่วงหน้าหนาวนะคะ ซึ่งเป็นหน้างานเทศกาลประจำปีในหลายพื้นที่เลย
ดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่น ดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตา ที่กลางจันทร์นั้นโบราณว่ายายกับตาทำนาสองคน
เจอรุ่นใหญ่แล้วพามาเจอรุ่นรองอีกสองคนกันบ้างทั้งอารักชาติสิริชัยเดินทางมาไกลจากอุตรดิตถ์เลย มาเจอเพลงปราบเซียนค่ะ ก็บอกว่าปราบเซียนก็คือเป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่นะคะ แต่พอได้โจทย์มาก็บอกว่าไม่ติดค่ะ ซ้อมจนชินปาก แต่ที่อาจจะยากหน่อยก็คือเนื้อเพลงนะคะ แอบไปดูมุมเล็กๆหลังเวที กลายเป็นว่าภาพที่เห็นคืออารักชาตินั่งเขียนเนื้อเพลงค่ะ เพื่อทวนความจำนะคะ เขียนตั้งแต่ต้นจนจบเพลงเลย อาบอกว่าได้เช็คตัวเองด้วยว่าจะจำได้หรือเปล่า ส่วนอีกคนได้โจทย์เพลงโดนใจค่ะ พี่ดวงตาคงทอง หลายเพลงที่ร้องเป็นเพลงแม่พึ่งพุ่มพวง ก็เลยร้องได้แบบชิลๆไม่มีปัญหาเลยนะคะ พี่ดวงตาบอกว่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ ปกติมาถึงที่นี่ได้ถ่ายทำในสตูดิโอ แต่รอบนี้เปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้นะคะ มองมาแล้วเนี่ยนึกถึงหน้างานเทศกาลในอดีต ที่เจ้าตัวก็เคยตระเวนค่ะ ขึ้นเหนือล่องใต้ตลอดเลย
ก็คือตอนแรกเข้ามาแล้วรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะที่ที่เราแบบ วันนี้เราร้อง อ่ากลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมันอยู่ในบรรยากาศที่แบบมีไฟมีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงเอ่อ ฤดูหนาว ที่เราแบบไปร้องเพลงตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปเขาใหญ่ไป ภาคเหนือหรือไปภาคต่างๆที่เขาแบบมีงานวัดหรือมีงานอะไรเงี้ยเกี่ยวกับต้อนรับฤดูหนาวอะไรเงี้ยค่ะมันซึ่งมันมันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศนั้นๆแล้วเวลาเราร้องเพลงเรารู้สึกจะมีมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้บรรยากาศดีครับได้บรรยากาศดีเพราะว่ามันจะได้ ทำให้เราได้ย้อนไปถึงอดีต นะครับเมื่อสมัยลูกทุ่งรุ่งเรือง เราก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ให้เห็น นะครับจัดงานกลางแจ้งงานสวนสนุกงานประจำปีงานอะไรต่างๆก็จะจัดกันแบบนี้
แล้วในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วเหรอครับคุณอาบรรยากาศแบบ
นะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีแต่มันเป็นส่วนน้อยเป็นส่วนน้อยไม่ว่าจะเป็นงานประจำปีงานปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีวงดนตรีลูกทุ่งเท่าไหร่ มันก็จะมีเพลงในรูปแบบใหม่
พี่จ้า พี่ สัญ ยาปีนี้แล้วไม่ มาแต่ง
มาฟังเพลงเพราะเคล้าบรรยากาศแบบนี้ก่อนถึงช่วงลอยกระทงแล้วก็อีกหลายหน้าเทศกาลเลยนะคะ สารพันลั่นทุ่งบางเขน รับรองมีเคลิ้มแน่ๆ บ่ายสามโมงตรงวันพรุ่งนี้ค่ะ
พี่จ้า พี่แถวย่านบ้านนี้เขาว่า